สอดส่องสายตาทั้งแขนขาลาลอย หน้าใจ หาอีกหน่อย สวัสดีค่ะ มารับชมไลฟ์สดกันนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีใครเข้ามานะคะ แต่ว่าโฟนก็สวัสดีไว้ก่อนเลยนะคะ เผื่อพี่ๆนะคะที่มาชมย้อนหลังนะคะ เข้ามาชมไลฟ์สดย้อนหลังก็โฟนจะได้เอ่ยทักทายเลยนะคะ ขึ้นไลฟ์มาสักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็โฟนก็ทักทายนะคะ อาจจะยังไม่มี พี่ๆท่านใดเข้ามานะคะ แต่ว่าก็จะทักทายไว้ ตั้งแต่ขึ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นเงานะคะของเงาของคุณโฟนนะคะ ช่วงนี้ก็แสบคอมากๆเลยนะคะ เสียงยังไม่มานะคะพี่ๆขา สวัสดีค่ะ มารับชมไลฟ์สดด้วยกันนะคะ วันนี้โฟนโฟนก็จะมาไม่นานค่ะโฟนโฟนคิดไว้ว่าวันนี้ 15 นาทีนะคะ 15 นาทีพอค่ะ พอดีมีธุระนะคะ มีธุระที่ทำ มีธุระจะต้องทำที่บ้านนะคะ วันนี้มา 15 นาทีพอนะคะ ตอนนี้ได้3แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่าน สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ โฟนโฟนก็มาไลฟ์เก็บเหรียญนะคะ เหรียญก็ขึ้นวันละนิดวันละหน่อย ไลฟ์หนึ่งนะคะ ไลฟ์หนึ่งก็ได้ ไลฟ์หนึ่งก็ได้แค่ประมาณบาท2 บาท3 บาทเองนะคะ ไลฟ์หนึ่งยังไม่ได้ ไลฟ์หนึ่งยังไม่ได้1 เหรียญเลยนะคะ คิดเป็นเงินไทยไลฟ์หนึ่งก็ประมาณ2 บาท3 บาทเองนะคะ4 บาท5 บาทค่ะ แต่ว่าเราก็มาเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็สร้างช่องนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ มารับชมภาพบรรยากาศสดๆด้วยกันนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะทำเขาเรียกทำคะแนนค่ะทำคะแนนทำยอดเหรียญนะคะ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะ มืดจัง วันนี้เรามานั่งตรงมืดเนาะมีตังสวัสดีค่ะ วันนี้เรามานั่งตรงมืดนิดนึงใช่ไหม พอดีคิดว่าเปลี่ยนที่เนาะเปลี่ยนที่ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองขยับไปอีกนิดนึง แจ้งขึ้นไหม <laughs> อันนี้ดีขึ้นนะ ดีขึ้นไหมคะ คุยสนุกสนาน คุยสนุกสนานค่ะ เพื่อนตังบอกนะคะ อย่าคุยเรื่องปวดหัวเด้อ <laughs> ครับ รับทราบค่ะ ระวังแรงงานต่างด้าวอยู่ ที่มี อ๋อ ระวังนะคะระวัง มีตังบอกว่าระวังแรงงานต่างด้าวนะคะ ให้อยู่ที่มีคนดีที่สุดนะคะ อยู่ที่มีคนไทยเนาะ ตอนเนี้ยนั่งอยู่คนเดียวค่ะ แต่ว่าสมุทรปราการนี่ก็เยอะอยู่นะคะ แรงงานต่างด้าวเยอะค่ะ พอโฟนพอดีหานั่งอยู่แบบว่า ไม่ชุมชนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบเขาเรียกว่า ก็เสียงดังอะนะคะ แค่รถบนถนนท้องถนนนี่ก็เสียงดังมากแล้วนะคะ กลัวจะหนวกหูนะคะ เพราะว่ามีบางเม้นต์ เขาลงมาเขาบอกว่า เสียงดังนะคะ เสียงดังหนวกหูมากๆเลยนะคะ โฟนก็เลยบอกว่าต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า ไลฟ์ตรง ข้างถนนก็ย่อมมีเสียงรถยนต์ เสียงดังนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ รถสีม่วงผ่านไปเมื่อสักครู่มันสวยมากเลยค่ะ คุณโฟนก็ชอบสีม่วงนะคะ เหมียว คุณเหมียวแสนซน คุณเหมียวแสนซนเฮ็ดอย่างครับ มาไลฟ์สดค่ะ มาไลฟ์สดที่ถนนนะคะ อะไรนะคะ ช่างมันปล่อยๆบ้าง ค่ะ ค่ะ เพื่อน รับทราบ รับทราบค่ะ รับทราบ รับปฏิบัติค่ะ มีตังก็ทักทายคุณเหมียว ให้หัวใจสีม่วงไปนะคะ ทักทายคุณเหมียวนะคะ ก็เป็นการทักทายสวัสดีคุณเหมียวนะคะ เหมียว คุณเหมียวแสนซนบอกว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ไลฟ์นี้โฟนมาไม่นานนะคะ คิดว่าจะสักประมาณนี่แหละ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็มีภาระที่จะต้องทำนะคะ ไปในบ้านนะคะ แล้วก็ อาจจะมีรีดเสื้อผ้าอีกนะคะ ก็จะมาสักประมาณ 15 นาที ไลฟ์นี้ 15 นาทีพอค่ะ ก็คิดถึงไลฟ์นะคะ คิดถึงไลฟ์ คิดถึงท้องถนน ก็เลย มาสักหน่อยนึงนะคะ พี่ตังบอกว่าอะไรโฟนเราบอกให้ อะไรนะคะ ลบที่เราคุยกัน ได้ค่ะ ได้ค่ะ ให้ลบนะคะ อ๋อ เมื่อกี้แวะไปดูอยู่ใช่ไหม ได้ค่ะ ได้ เดี๋ยวเราไปลบนะคะ ที่มีเพื่อน มาคุยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำให้นะคะ วันว่างๆครับผม คุณวันว่างๆครับผม ใครถาม <chuckles> ใครถาม ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ <chuckles> ไม่มีใครถามแต่ ตอบเองนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ลงมาคอมเมนต์นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกับโฟนโฟนนะคะ ก็วันนี้โฟนโฟนมาไม่นานนะคะ กินข้าวหรือยัง มีตังมีตังกินข้าวหรือยัง คุณว่างๆนะคะ คุณว่างๆ แล้วก็ คุณเหมียวแสนซนด้วยนะคะ ทานข้าวหรือยังเอ่ย โฟนส่วนมากนะคะ กลับจากทำงานยังไม่ได้กินนะคะ ก็จะไปกินประมาณ ไม่ทุ่มหนึ่งก็2 ทุ่มนะคะ ข้าวเย็นนะคะ ถึงว่ากลับมาไวแต่ว่าถึงจะไม่ได้ไลฟ์สดก็จะยังไม่กินเลยนะคะ ก็นั่งคุย พี่ๆน้องๆกับแม่นะคะ แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละทุ่มครึ่ง2 ทุ่มก็กินข้าวเย็นนะคะ ยังเลย มีตังค์วันนี้จะกินกับอะไรอะคะดีคะใช่ๆคุณคุยถึงบุคคลอื่น ลบเลยอ๋อ ใช่คุณคุยกับ ได้ได้ค่ะ ขอบคุณที่ขอบคุณเพื่อนมากนะคะขอบคุณในความเป็นห่วงเป็นใยและเป็นในความหวังดีนะคะเดี๋ยวโฟนจะไป ลบนะคะ <chuckles> ได้ กินชาเขียวตะกี้เหรออ๋อเนาะมีตังกินชาเขียวนะคะ มีตังกินข้าวกับอะไรโฟนโฟนยังโฟนโฟนเห็นแม่บอกว่าอะไรนะตำน้ำพริกมะขาม ก็เลยบอก ดีเลยแม่ไม่ได้กินมานานแล้วจริงนะ ไม่ได้กินฝีมือแม่ตำน้ำพริกมะขามมานานแล้วก็จะเข้าไปนี่แหละขยำ คลุกข้าวนะคะน้ำพริกมะขามฝีมือแม่ แม่ของฉันนะคะแม่ของฉันทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกนะคะ มีตังชอบกินชาเขียวเรารู้เพราะว่า เห็นมีตังจะสั่งบ่อยๆนะคะ เราก็ชอบค่ะชอบชาเขียวแล้วชอบชาเย็นน่ะค่ะ ชาไทยชาเย็นนะคะแล้วก็ชอบกินโอเลี้ยงด้วยโอเลี้ยงยกล้อนะคะคุณโฟนนะคะ มีตังบอกว่าเออ <chuckles> เออๆนะคะกินข้าวเยอะๆจะได้อิ่มนะคะ ก็คือให้กินเยอะๆ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะจะได้นอนหลับฝันดีนะคะนอนหลับสบายๆตัว ขอบคุณเพื่อนมีตังที่แนะนำนะคะ คุณโฟนรับทราบและจะทำนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ คุณเอเอ เมื่อกี้ได้กินไอติมไหมครับ อะไรอะคะ คุณเอเอนะคะเมื่อกี้ได้กินไอติมไหมครับ คุณแล้วมีตังบอกว่ายังเลยเนาะน่าอร่อยจัง ข้าวร้อนๆใช่ๆมีตังก็ข้าวร้อนๆแล้วก็เอาน้ำพริกมะขามเนาะถ้าไม่นั่นก็คลุกอะส่วนมากเราจะคลุกๆๆๆข้าวนะแล้วก็อาจจะมีไข่ต้มนะแล้วก็มีแตงกวานะคะมะเขือแตงกวาดิบนะคะ นี่อร่อยมากๆสุดยอดอย่างงี้เลยอย่างงี้เลย เยี่ยมมากๆเลยฝีมือแม่นะคะ คุณเอเอ อะไรนะคะที่ได้กินไอติมไหมคะ มืดแล้วนะคะไม่กินค่ะเอาไว้กินตอนพรุ่งนี้นะคะซื้อนะคะไอติมรสบกนะคะ ไอติมผ่านมาติ๊งๆๆๆๆไอติมหยุดหน่อยหยุดหน่อยนะคะก็ต้องกินกลางวันนะคะ กลางวันน่ะนะคะก็อากาศร้อนๆช่วงนี้นะคะเรียกกินไอติมนะคะ <chuckles> อะไรจะมาชอบเหมือนกัน ที่3เมนูเลยเนี่ยเขาเรียกว่าคอเดียวกัน มีตังคอเดียวกันกินชอบกินชอบอะไรเหมือนๆกันจริงเราก็ชอบกินชาเขียวนะคะชาสีส้มๆอะค่ะชาไทยอะ แล้วก็ชา แล้วก็มีโอเลี้ยงนะคะถ้าเกิดเขาไม่ยกล้อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขามียกล้อก็เอายกล้อนะคะ เราจะชอบกินนะคะ แล้วก็ ชอบกินส้มตำด้วย ลบเอเอเลยโฟนอะไรนะคะน้องมาคุยเลยดีๆนะอย่ามาพิมพ์แบบนี้นะคะ คุณน้องนะคุณน้องนะคะเนี่ยมีตังค์เนาะเดี๋ยวให้คุณครูมีตังค์ถือไม้เรียวตี เดี๋ยวตีตูดเลยตีก้นเลย เม้นดีๆนะคะเม้นดีๆนะคะ เดี๋ยวป้าโฟนลบแล้วนะคะ แอดมินบอกให้ป้าโฟนลบแล้วนะคะ จะเม้นดีไหมถ้าเม้นไม่ดีนะเดี๋ยวลบนะ โอเคไหมคะ น้องเอเอ ลบเอเอเลยเนี่ยเห็นไหม แอดมินบอกให้ลบแล้วนะคะ มีตังก็บอกน้องมาคุยมาคุยมาคุยเลยนะดีๆนะคะอย่าพิมพ์แบบนี้นะคะ เราพิมพ์ผิด ก็คือน้องให้น้องมาคุยนะคะ มาคุยพิมพ์ลงมาคุยดีๆนะคะเม้นดีๆถ้าเม้นไม่ดีเดี๋ยวจะลบนะ มีทั้งหมด2ข้อความใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้ลบเนาะแล้วก็มีข้อความถูกระงับอยู่นะคะไม่ทราบนะคะเพราะว่าไม่ได้กดดูไม่รู้ว่าอะไรนะคะ โอเลี้ยงเรากินบ่อยที่ลาดกระบังใช่ไหมคะนี่มีตังชอบกินเหมือนโฟนๆเลยนะ นี่เขาเรียกว่า อะไรนะคะเรียกมาถูกคอกันเนาะถูกคอคอเดียวกันเรียกกินแต่ตอนนี้เรากินของน้ำเย็นไม่ค่อยได้เสียงไม่ยังไม่ยอมกลับมานะคะ กินแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ากลางวันร้อนมากๆเลยนะคะที่ทำงานก็ร้อนเนาะแต่ว่า น้ำเย็นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องขอกินสักนิดหนึ่งอะค่ะ แต่ถ้ากินไปก็ เสียงจะแบบเนี้ยค่ะจะยังไม่หายไวเนาะ แต่ก็อดทนไปค่ะ มาเล่นดีๆอย่ามาพิมพ์แบบทะลึ่งไม่เอานะ ใช่ๆนี่เดี๋ยวมีตังค์นะเดี๋ยวมีตังค์เพื่อนป้านะดุนะ ไม่ดีนะคะ บัญชีไหนเอ่ย อย่ามาป่วนนะคะอย่ามาป่วน ป่วนได้นะคะป่วนได้น้อยๆนะคะป่วนได้น้อยๆก็จะตอบคำถามเนาะ ป่วนได้น้อยๆก็อาจจะก็คือไม่ลบออกแล้วก็ตอบคำถามนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็ขอให้พอแค่นั้นเนาะมีตังค์เนาะ ยังไม่ได้ลบเลยมีตังค์น่าจะปล่อยน้องเขาก่อน ว่าน้องเขาถ้าเกิดน้องเขาเข้าใจเขาก็จะไม่ทำอีกอะนะคะ ใครถามใครถามนั่นน่ะเขาบอกว่าใครถามอีกคนหนึ่งนะคะวันว่างๆครับผมใครถามไม่รู้ ไม่รู้ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดผิดอะไรไปเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะก็อย่างไรปนๆก็ขอ ขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วกันนะคะที่ลงมาคอมเมนต์นะคะและอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ วันนี้โฟนๆก็มาไลฟ์สบายๆนะคะสไตล์โฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ ได้19นาทีแล้ว20นาทีก็ไลฟ์นี้นะคะขอขอบคุณนะคะโฟนโฟนก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ลงมาคอมเมนต์นะคะที่มาให้กำลังใจโฟนโฟนนะคะขอบคุณเพื่อนมีตังค์ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณบุคคลที่แอบด้วยนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะแล้วก็น้องรักยิ้มนะคะน้องรักยิ้มแล้วก็น้อง กวางด้วยนะคะน้องกวางลูกชายสุดหล่อของแม่ด้วยนะคะแล้วก็น้องรักยิ้มด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณพี่มิกด้วยนะคะที่แอบอยู่นะคะ ก็คิดว่าแอบอยู่นะคะไม่ทราบว่าแอบไหมนะคะแต่ว่าก็ขอขอบคุณด้วยเลยนะคะขอบคุณพี่มิกด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะไลฟ์นี้โฟนๆก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ มาวันละ มาวันละนิดละหน่อยก็พอหอมปากหอมคอนะคะพอให้หายคิดถึงกันนะคะโฟนๆขอไปกินน้ำพริกมะขามก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะกินเผื่อมีตังค์นะเดี๋ยวเพื่อนกินเผื่อมีตังค์ค่ะ แล้วถ้ามีตังค์เดี๋ยวเราจะทักไปอยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดให้ที่อยู่มาหรือยังไงเนาะเดี๋ยวมีอะไรแล้วก็ส่งให้นะคะ น้องกวางด้วยแล้วก็น้องรักยิ้มด้วยนะคะเช่นเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทักไปอยู่ค่ะพอดียังไม่ทันว่างเท่าไหร่นะคะงานก็ งานเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค โอเคดีดีดีนะคะ อะไรนะคะรอดูน้องก่อนไม่ต้องบล็อกใช่ใช่ค่ะ ตอนบางทีเป็นเด็กๆอย่าถือสาใช่เนาะแค่เตือนแค่เตือนแค่บอกน้องไป เราพูดไปน้องได้ยินอยู่เนาะน้องก็ เป็นเด็กดีเป็นคนดีก็ไม่ทำแล้วเนาะบางครั้งถ้าน้องไม่รู้เนาะน้องไม่รู้ก็พูดไป ไม่ถือสาหรอกพี่ป้าโฟนโฟนเนาะเป็นป้าดีกว่าป้าโฟนโฟนก็ไม่ถือสานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยลงมาคอมเมนต์นะคะก็ถือว่า เป็นความสุขของป้าโฟนโฟนแล้วนะคะ ถือว่ามาแล้วก็เป็นเกียรติดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าให้เกียรตินะคะ ต่อบางครั้งพูดผิดนะคะไม่ใช่ว่าเป็น ก็คือไม่ใช่ว่าให้เกียรติโฟนโฟนนะคะแล้วก็คือเป็นเกียรติ อย่างยิ่งนะคะที่ทุกท่านทุกท่านลงมาคอมเมนต์นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ไลฟ์นี้โฟนโฟนขอให้ทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีมีความสุขนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะยายโฟนลงเถอะโอเคค่ะยายก็ยายโอเคค่ะโอเค โอเคนะคะโอเคนะคะ ปิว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  <chuckles> โอเคค่ะ แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะคะ love love ใช่ไหมคะ love love นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ